สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับครัวEningอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาแบบคนเดียวเหงาๆเลยน้ำฟ้านะคะเขาเรียนออนไลน์อยู่นะคะ ก็เลยแบบปล่อยให้เขาเรียนไปก่อน ให้เขาทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยได้มาถ่ายคลิปคนเดียวค่ะ เขาเรียนแบบว่าเรียนปกตินะ มีการเช็คชื่อนะคะสำหรับน้ำฟ้าไม่ต้องแต่พี่โชคเนี่ยคนโตนะคะ อยู่มัธยมเขาก็ต้องมีการเช็คชื่อนะคะ ตั้งแต่ตอนเช้าเข้าเรียนปกติเลยนะคะ วันนี้จะทำอาหารว่างให้เขาทั้งคู่นะคะ ขนมปังครัวซองไก่ฉีกค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับช่องครัวEningอีกแล้ว
มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อไก่ตรงนี้เป็นสันในไก่นะคะ ครัวซองแน่ๆ อันนี้เป็นแบบว่าครัวซองจิ๋วนะคะ อันเล็กๆนะคะ เด็กๆชอบอะไรที่มันแบบเล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ได้ครัวซองจิ๋วมานะคะกะหล่ำปี ซึ่งกะหล่ำปีอันนี้คือใช้ไปแล้วครึ่งนึงก็เหลือครึ่งนึงนะคะ ก็นำมาใช้ได้แล้วก็แครอทค่ะครีมสลัดจะเป็นแบบครีมสลัดรสชาติอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ที่หนิงใช้นี่จะเป็นครีมสลัดรสแบบซีฟู้ดเผ็ดโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ กระปุกเล็กๆแค่นี้ค่ะ ไม่ต้องกระปุกใหญ่นะคะ แก้วแค่นี้เอง ผงขมิ้นนิดหน่อยค่ะ เนยนะคะข้าวโพดนึ่งแกะนะคะสำเร็จรูปมีขายนะคะ ตามห้างนะ เริ่มจากการหมักไก่ก่อนนะคะ เราจะหมักไก่นะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตนี่ใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ เราจะใส่แก้วเล็กให้หมดแก้วเลยนะคะ ถ้าเราหมักไก่ด้วยโยเกิร์ตเนี่ย เนื้อไก่ของเราจะมีความนิ่มนิ่มสุดๆอะโรยพริกไทยไปนิดนึง เกลือนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แบบว่า พอแบบหยิบมือ ขมิ้นนะคะ ตามด้วยขมิ้นนะคะ ใส่ขมิ้นไปนิดหน่อยนิดหน่อย เป็นผงขมิ้นนะคะ หาซื้อแบบเป็นขวดๆสำเร็จรูปก็ใช้ได้ง่ายค่ะ หาอะไรปิดไว้เลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ปิดไว้ช่วงที่เราเตรียมผักนะคะ เรามาหั่นกะหล่ำปีกันค่ะ เอาตรงนี้ออกนะคะ แข็งๆ คราวนี้เราจะซอยให้บางแบบว่าบางที่สุดเลย หั่นครึ่งนะคะ อันนี้พี่โชคบอกมานะคะ บอกว่าแม่ลองใช้เจ้าตัวนี้สิ มีดที่ปอกเปลือกผลไม้นะคะ เดี๋ยวจะลองดูกับกะหล่ำปีนะคะ เขาบอกว่าเขาไปดูในคลิปของคนอื่นมา จะได้บางมากเลย ได้ผลค่ะทุกคน มันได้ผล แค่นี้นะคะก็พอแล้ว แครอทนะคะเราจะสับก่อน ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผักนะ แครอทจะไม่ปอกเปลือกนะคะ จะใช้ทั้งเปลือกเลยนะคะ แล้วก็จะใช้ที่ปอกผลไม้เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆแบบ ฝานไปบางๆ แค่นี้นะคะ มีสีสันแบบว่าน่ากินอะนะสีส้มสีขาวนะคะ แล้วเราก็จะใส่ครีมสลัดของเราลงไปค่ะ ครีมสลัดซีฟู้ดนี่จะค่อนข้างรสเผ็ดนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะ นำไปคลุกกับผักเลยค่ะ เหมือนเรากินสลัดนะคะทุกคน เราจะคลุก เรียบร้อยค่ะ เราจะใส่เนยลงไปในกระทะนิดนึงนะคะ เราจะใส่ไก่ของเราลงไปวางไว้ สันในไก่เนี่ยจะสุกเร็วเพราะว่าชิ้นเล็กนะคะ เราใส่เนยให้หอมนะคะ หรือใครแล้วแบบไม่ชอบแบบว่าให้มันมีมันมีไขมันนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เนยค่ะ ไก่สีสวยมากเลย สวยจากสีขมิ้นนะคะ ถ้าเราเปิดไฟอ่อนค่อยๆให้ไก่สุกเนยของเราจะไม่ไหม้นะคะ ไก่ของเราก็จะไม่ไหม้ เราไม่ได้ต้องการให้แบบว่าไก่ของเราเนี่ยมีความกรอบนะ หรือว่าไหม้นะคะ เราต้องการให้ไก่ของเราเนี่ยยังเป็นสีขาวๆอยู่นะ ยังนิ่มๆนะคะ เหมือนเราเอาไปแบบเอาไปนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ใช้เวลาไม่เท่ากันที่ไม่ได้จับเวลาเพราะว่าไก่เนี่ยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ใช้เวลาสุกไม่เท่ากันนะคะ อย่างเงี้ยชิ้นเล็กก็แป๊บเดียวนะคะ แบบนี้นะคะคือสุกหมดแล้วนะทุกคน วิธีเช็คก็คือพอเรากดเข้าไป เรารู้สึกได้ว่าเนื้อมันเนี่ย ไม่นิ่มด้านในแล้วอะเนื้อมันแข็งมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็สุกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สเลย จะหนีบไก่ใส่จานพักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราต้องรอให้ไก่เย็นเราถึงจะนำไก่มาฉีกได้นะคะ ไก่นิ่มมากทุกคน นี่คือแบบนั่นมาคือแบบ หลุดออกมาเลยอะ่ะวินิ่มจริงๆ แล้วครัวซองนะคะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เอาครัวซองออกมาเลย เราจะผ่าครึ่งครัวซองนะคะ นี่ค่ะ เราซื้อครัวซองมาเราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะ มันอร่อยอยู่แล้วในตัว นี่นะคะ ผ่าครึ่งไว้แบบนี้นะคะ ผ่าเตรียมไว้ค่ะ เราก็จะนำผักของเราเนี่ยวางลงไปก่อน ด้านบน ตามด้วยข้าวโพดนะคะ ช่วงที่รอไก่เย็นก็มาเรียงไว้เลยแบบนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ นี่ จะหั่นหรือจะฉีกได้หมดเลย หูยเนื้อนิ่มมากเลยอะทุกคนชิมก่อน ตายแล้ว ไก่อร่อยมากเลย นิ่มอะไก่นิ่ม นิ่มแบบจุยซี่จุยซี่อะมันยังมีแบบน้ำแล้ว มันจะมีรสชาติแบบฉ่ำๆในเนื้อไก่อะ ลองดูเอาไก่หมักกับโยเกิร์ตนะคะ ได้เวลาใส่ไก่แล้ว เราจะใส่เนื้อไก่ฉีกของเรา <laughs> ไก่ฉีกชิ้นใหญ่มากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะครัวซองไก่ฉีกจ้านี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ สักชิ้นก่อนแล้วกันนะคะลูกไม่รู้หรอกลูกไม่รู้หรอกนะคะจะใส่ซอสนะคะแม่ชอบแบบรสจัดจ้าน มัมแล้วนะคะ อร่อยมากเลยทุกคนไปลองทำดู ครัวซองเป็นขนมปังที่อร่อยอยู่แล้วนะ จนมันก็ อร่อย อาหารเช้าก็ได้อาหารว่างก็ได้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวEningด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ